เออ เออ โอ้ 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 <laughs> หนาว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  พี่ฟิล์มรอด้วยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มรอด้วย <laughs> โอ้ หนาวหนาวหนาว โอ้โห โอ้โห นี่เป็นการวิ่งนะครับ แก้หนาวนะครับผม อากาศหนาวมากเลย เออโอเค อ้าว น้องฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
อ้าว เรามาดูสุพรรษานะครับวันนี้ เมื่อเจอลมหนาว จะมีอาการอย่างไรบ้างนะครับ จะห้าวหรือจะยังไงนะครับผมวันนี้นะครับ โอ้ส่วนน้องหมาก็ มากันอีกแล้วครับชุดเดิม มาสามา วิ่งเล่นกันแก้หนาวนะครับวันนี้ อ้าว เริ่มหรือยังเริ่มหรือยัง เริ่มหรือยัง พี่ฟิล์มขี่ไหนวะปะ พี่ฟิล์มขี่แล้ว มานานทีมาพี่ฟิล์มขี่แล้ว ขึ้นเลยละขึ้นเลย เออ <laughs> เอาพี่ฟิล์มขี่หนูพี่ฟิล์ม ขึ้นขี่นิดนึงลูกไม่สะบัดล็อก ขึ้นขี่นิดเดียวเอง ไม่ให้นอนลงก่อนให้นอนลงก่อน ไปที่โล่งๆดีกว่าปะ ยกพี่ฟิล์มขึ้นเร็ว ยกพี่ฟิล์มขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้นเร็ว ยกขึ้นดีๆเออเออเออยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้น ช่วยเลยยกขึ้นเร็ว ยกพี่ฟิล์มขึ้นยกพี่ฟิล์มขึ้นเร็ว ยกยกยก โดนโดนพี่ฟิล์มโดนพี่ฟิล์ม ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้นยก ยกขึ้นยกขึ้น ยกยกยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้นเออยกขึ้น ยกขึ้นดีๆ กอดขึ้นกอดขึ้นเร็ว กอดยกขึ้นดีๆยกขึ้นดีๆ ยกขึ้นเออยกขึ้น เออเออยกขึ้นดีๆ กอดขึ้นกอดขึ้นกอดขึ้นมา อ่าช่วยช่วยพี่ฟิล์มช่วยพี่ฟิล์ม ช่วยเร็วช่วยเร็ว เออช่วยช่วยช่วยเออเออเออดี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 เก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก หนูต้องรักพี่ฟิล์มนะลูกเออเก่งมากเก่งมากเออนั่งลงเออ ดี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  เก่งมากเลยเอออ้อนอ้อน พี่ฟิล์มจ๋า เออให้พี่ฟิล์มไปนั่งข้างใน เออเออ ดีมากดีมากระวังโดนพี่ฟิล์มลูก เออเบาๆเบาๆ หนูสองคนต้องรักกันนะคะ คนสวยสุพรรษา รักพี่ฟิล์มเยอะๆนะคะ เออรักเยอะๆรักเยอะๆ สุพรรษาบอกว่า หนูหนาวค่ะ อยากกอดพี่ฟิล์ม จะได้อบอุ่น ใช่ไหมหนูสา อุ่นอยู่แล้วพี่ฟิล์ม เออ อย่าดมอึตัวเองสิเออ อุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจนะครับวันนี้ น่ารักทุกวันนะครับสุพรรษา love พี่ฟิล์ม สุพรรษา love พี่ฟิล์ม
มานี่เร็ว จ๋า นี่มา
แพนด้า แพนด้ากางเกงหลุดแล้วแล้วนุ่งให้น้องใหม่เร็ว
แล้วค่อยนุ่ง
ฮะ
แล้วค่อยนุ่งค่ะ
บอก
เดี๋ยวนินมันกัด
เออเดี๋ยวกัดปะพวกเรา
เอ้ยจ้ากินต้นมะม่วงเขาแล้วนะ
ไปบ้านปะ รักกันแค่นี้แหละวันนี้โอ้อากาศหนาว ถึงขั้นกอด
ต้นมะม่วงเขาแล้ว
กันรักกันมากเลยนะครับโอ้โห วิ่งเล่นกันจนหกล้มหนาว ก็กอดกันนะครับพยุงกันขึ้นมานะครับ อะไรจะน่ารักขนาดนี้ครับผม สุดยอดไปเลยช้างแสนรู้ สุพรรษา love พี่ฟิล์ม
I love you.
Oh my god โอ้ โอ้สุพรรษาลูก หนูเก่งมากเลยคนสวย